แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเทคโนโลยีการผ่าตัดใส่สกรูผ่านผิวหนัง เราก็สามารถจะใส่สกรูเข้าไปตามชั้น แทรกเข้าไปตามชั้นของกล้ามเนื้อ การเสริมซีเมนต์ในการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยเราทำกันมานานแล้วครับ
ครับ
ทำกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
แต่เป็นการเปิดแผลใหญ่
อ๋ออันนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
นะฮะ ครับ คราวนี้พอโอเคเราจำเป็นต้องเปิดแผลใหญ่ใส่ซีเมนต์แต่คนอายุ
อืม อืม
แปดสิบ
โอ้โหนี่
แย่เลย
ทำไงเลย
คนไข้แผลใหญ่เสียเลือดเยอะอยู่ไอซี
ถ้าใช้เวลานาน
ยูนานจากการผ่า
ไม่ทำดีกว่าบางคนบอกถ้ามันเจ็บ
ใช่
ฮะ
อันอันนี้เป็นปัญหาเพราะ
อย่างนั้นนะ
ผ่าเสร็จ depress ไปเลย
ว่าผู้ผู้สูงอายุทั้งหลายเวลามาเนี่ยญาติพี่น้องใช่ไหมฮะ
อะไรเงี้ย
บอกเออบอกเอา
พอเรื่องโพสผ่าตัดเนี่ยโอ้โหคำคำตอบแรกหมอไม่ทำได้ไหม
ใช่
หมอไม่ทำต้องอธิบายฮะ
ใช่ ใช่
แล้วเปรียบเทียบไม่ทำเกิดอะไรถ้าทำแล้วเกิดอะไรความเสี่ยงอยู่ที่ตรงไหนแล้วปัจจุบันเนี่ยนี่ไปเดินตามวอร์ดเนี่ยเก้าสิบก็มี
ใช่ โอ้โห
แล้วผ่าร้อย
เออ
ร้อยหนึ่งร้อยสองก็เริ่มเห็นแล้ว
ก็มีนะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคนสูงอายุมากขึ้นยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยไอ้ไอ้คุณภาพกระดูกและอะไรต่างๆก็มา
แต่มันยิ่งยากโจทย์ยิ่งยากขึ้นสำหรับหมอเพราะว่ามันมันพรุนอ่ะ
ยิ่งยากยิ่งหนักขึ้นไปอีกฮะ อ่าอ่า
ใช่ครับ
อืมอืม
คือโจทย์โจทย์เนี่ยมีทั้งแบบผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้อ่าไม่ผ่าแล้วคุณก็หลังค่อม
อ่า ไอ้ตรงห้าสิบห้าสิบนี่เราทำอ่าอ่าหลังคอม
ไม่ผ่าคุณก็จะมีหลังค่อม ไม่ผ่าคุณก็จะปวดไปอีกสามเดือน อันนั้นเนี่ยก็คือให้ญาติตัดสินใจ
อืม
แล้วดูระยะยาวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้
อืม
แล้วคนก็ข้อดีข้อเสียให้ญาติตัดสินใจ
ครับ ครับ
แต่มีประเภทที่ว่ายังไงก็ the must ต้องผ่า
ต้องผ่า
เช่นหักแล้วไปทับไขสันหลัง
ในความเห็นของหมอ ในความเห็นของหมอใช่ไหม
ถ้าไปทับไขสันหลัง เป็นอัมพาตมาแล้ว
เออ เจ็บ
เป็นอัมพาตขยับไม่ได้มาแล้ว
อย่างนี้ ขยับไม่ได้ด้วย
ขยับไม่ได้มาแล้วขาสองข้างตายแล้ว
ถ้าแบบเดิม ก็
ก็ต้องเปิดแผลใหญ่
เปิดแผลใหญ่ก็ยากฉะนั้นก็ไปหาวิธีการ
ครับ โจทย์ก็คือต้องได้แผลเล็ก ใส่ซีเมนต์ด้วย
ใส่ซีเมนต์ด้วย
ครับ
ซึ่งตอนแรกนี่พอตั้งโจทย์นี่มันไม่ง่ายทั่วโลกมีใครทำไหมใน
มีฮะมีก็มีคนพยายามที่จะฉีดซีเมนต์ แบบแผลเล็ก
อืม
แล้วก็ใส่สกรูเข้าไป
ครับ
แต่ไม่ได้บอกเทคนิคชัดเจน
อืม
และที่สำคัญข้อเสียคือซีเมนต์เนี่ยจะไหลลูดกลับมา
ครับ
แล้วก็รั่ว
อืม
ที่สำคัญคือถ้ารั่วไปโดนเส้นประสาทก็กลายเป็น
โอ้หนักเลยหนักเลยอืมอายุแปดสิบเก้าสิบแล้วด้วยอืม
หนักเลย ไปทำให้คนไข้ยิ่ง ทำให้คนไข้ยิ่งแย่ลง
อืม
โจทย์ก็คือฉีดซีเมนต์แผลเล็ก
แผลเล็ก
ใส่สกรู
อืม
แต่ต้องไม่รั่ว
เอาไม่รู้โอ้โหใหญ่เลย
<laughs> นี่คือโจทย์ นี่คือโจทย์ที่ได้เพิ่มอย่างนั้นคือต้องปลอดภัย
อือฮะ แล้วทีมงานนี่ แล้วทีมงานนี่ใช้เวลานานเท่าไหร่
จริงๆเกิด เกิดจากการที่เราสั่งสมความรู้มามากกว่าครับ
ใช่อืม
ฉีดซีเมนต์โดยไม่ใส่สกรูก่อน
อืม
เราก็มีเข็มฉีดซีเมนต์หลากหลายรูปแบบ จนเราไปเจอว่าเออเข็มฉีดซีเมนต์ประเภทนี้
ครับ
ที่มีสามชั้นสกรูออกด้านข้างมีรูออกด้านข้างเนี่ยใช้ร่วมกับการใส่สกรูดีที่สุด
อืม อืม แล้วซีเมนต์นี้เราต้องไปทดลองกับอะไรยังไง
ปกติเนี่ยคนไข้กระดูกหักเราก็จะฉีดซีเมนต์อยู่แล้วเป็นปกตินะครับ
ครับ อ่าฮะ
เราก็มีการใช้เข็มหลากหลายรูปแบบ
อืมอืม
แต่เราสุดท้ายเราไปเจอว่าเข็มรูปแบบนี้ที่ฉีดในคนไข้กระดูกหักแบบนี้
ครับ
พอมาใส่ร่วมกับการผ่าตัดใส่สกรูแผ่นเล็กเนี่ยมันได้ซีเมนต์ที่สวยงาม
ครับอืม
ได้ซีเมนต์ที่ไม่รั่ว แล้วก็ตัวซีเมนต์เนี่ยอยู่รอบตัวสกรู โอกาสที่สกรูจะถอน น้อยที่สุดมีความแข็งแรงมากสุด
มันแน่น มันแน่นใช่ไหมครับอืมอืม
มันแน่นครับ เราก็ทำมาสักพักหนึ่งก็ จนกระทั่งอาจารย์สุทรบอกเป็นไงสำเร็จหรือยัง
ครับ
ก็ไปให้อาจารย์ดูว่า
ก็รวบรวมเคสมาดูว่าที่ทำ
รวบรวมให้ดูกัน
มาดูฮะ
ไป
อืม
ไม่ใช่ผมทำคนเดียวนะ
ครับ
แม้แต่กระทั่งผู้ร่วมงานผม
อืม
รุ่นน้องผม
อืม
ถ้าทำโดยเทคนิคเดียวกัน
อืม
และมี step ของการผ่าตัดเป๊ะๆเหมือนกับที่เราทำ
ครับ
ออกมาหน้าตาฟิล์มเหมือนกันเลย
โอ
อัน้นี้คือความดีของการผ่าตัดนี้เขาเรียกว่าเป็นการ reproducible คือทำซ้ำได้
คือทำซ้ำได้อืมอืม
ทำซ้ำได้ทำซ้ำได้และประสบความสำเร็จแล้ว
อืมอืม
คุณหมอทุกคนก็บอกว่าเออเทคนิคนี้มันดีนะพี่ จนอาจารย์บอกเออถ้าอย่างนั้นเอาผลงานมาโพสต์สิ
อ่ามามา present ให้
ก็เมื่อเราได้อะไรใหม่นะในสายการแพทย์เนี่ยเราต้องมีใจในแง่ที่จะเผยแพร่ความรู้นั้นมันไม่ควรจะบอกเราเก่งแล้วเราคิดแล้วไม่ให้ใครกลัวหวงวิชาอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องของการแพทย์
ใช่ ครับ อืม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  ใช่ใช่ อืม
ถูกไหมครับแล้วก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะอย่างนี้เราก็ต้องเอาเทคนิคเหล่านี้ไปเผยแพร่
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เราพิสูจน์แล้วว่ามันดีนะครับแล้วก็จะทำการเรียนการสอนอย่างไร
ครับอืม อืม
นะครับคือในแต่ละปีของ BDMS เขาจะมีการประกวดจากทุกโรงพยาบาลส่งผลงานเข้ามาก็ได้รางวัล
ครับ อืม ครับอ่า
นะครับได้รางวัลเพราะเพราะเขาคณะกรรมการเขาก็พิจารณาแล้วล่ะครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมโดยรวมอะไรก็ตามนะฮะตอนนี้ก็อยู่ใน
อืม ใช่
process ที่ว่าเออนู่นมันดีอยู่แล้วมันบอกมีคนไข้ที่ยืนยันออกมาแล้วแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาที่เรามีในอดีตเนี่ย
อืมอืม ครับ ครับ
เราก็น่าจะต่อยอดออกไปในการที่จะเอาความรู้เหล่านี้ไปไปถ่ายทอด
ต่อยอดไปไหนบ้างไป
ก็คงรวมทั้งในประเทศและต่างประเทศในการประชุมต่างๆนะอาจารย์ทายาทก็จะต้องเอาไปเสนอผลงานในต่างประเทศถ้ามีโอกาสเราก็เอาไป present
สอนนักศึกษาแพทย์ นะ อืม ถูกต้อง
นะครับผมว่าเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เผยแพร่ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วย
อืม
เทคนิคที่เราทำเนี่ยเนื่องจากทุกครั้งที่ทำออกมาภาพเอ็กซเรย์ที่เห็นเนี่ยมันมีลักษณะที่ชัดเจนมากว่าต้องทำด้วยเทคนิคนี้เท่านั้น การ leakage ของซีเมนต์ต่ำ
อืม
แล้วก็สกรูไม่มีถอน
ครับ
follow up มา ห้า ปียังไม่เจอสกรูถอนเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ผมหมอในทีมท่านหนึ่งรุ่นรุ่นน้องก็ ผมว่าตั้งชื่อดีกว่า
<laughs> มีชื่อนะ
<laughs> ตั้งชื่อเทคนิคนี้ดีกว่า
เออ
แล้วเราก็เลยตั้งชื่อเป็นกลางๆว่า
ครับ
Minimal Invasive Screw Cement Augmentation in Pedicle Technique หรือว่าชื่อย่อว่า
อ่า
MISCAP
Miss Cap
MISCAP
Miss Cap อ่า
ซึ่งเป็นชื่อกลางๆที่เข้าหูของหมอหมอผ่าตัดกระดูกสันหลังแล้วมันจำเลย
อ่าครับ
ปกติเราก็ผ่าเทคนิค Miss นู่น Miss TLIF Miss นู่น
มิสนี่อ่า
Miss นี่อยู่แล้วใช่ไหม
มิสใช่
พอมา MISCAP จำเลย
เออ cap นี่นะ
ครับคำว่า cap เนี่ยจำเลยแม้กระทั่งครั้งล่าสุดผมไปที่ต่างประเทศที่อเมริกา
อืมอืมอืม อืม
ก็เอาเทคนิคนี้ไปบรรยายให้ professor ที่อเมริกาฟัง
ครับ
ท่านก็จำจำได้บัดเดียวนั้นเลย MISCAP จำได้เลย
มิสแคปเลยนะอ่าอ่าฮะ
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างในมันเป็นจะเรียกว่าไม่ใช่เทรนด์แล้วล่ะมันเป็นเอ่อ
practice อะ
practice ละที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้
มันคือมันเป็น minimal
ฮ่า
ครับ
invasive มันน้อยที่สุดมันต้อง
ฮ่า ค่ะใช่เสร็จแล้วเราก็ combine cement augmented เข้าไป
augmented ด้วยซีเม
ครับ
อ่าด้วยซีเมนต์อันนี้ครับ
อ่าอืม
ก็มีเคสที่
มันจะเป็น
เป็นเคส scenario ที่เราประทับใจหลายเคส
ครับ
ที่ผ่านมา
อืม
จากจำนวน ห้าสิบ กว่าเคสที่เราทำไปนะ
อืม
บางเคสเนี่ยน้องหมอที่อยู่ในทีมหนึ่งก็บอกว่า โอ้โหจะผ่าไหวเหรออาจารย์
อืม
นอนติดเตียงมาเป็นเดือน
หนักเลยนะอาการหนัก
อายุเก้าจะเก้าสิบแล้ว
โอ้ฮะ
น้ำหนักแค่สาม ยี่สิบเก้าโล
โอ้
นะ แล้วไม่ไม่เดินลุกขึ้นมาจากเตียงไม่ได้มาเดือนหนึ่งแล้วนี่ ด้วยเทคนิคนี้เนี่ยทำให้เรามั่นใจขึ้นว่าเราช่วยคนไข้ได้อย่างรายที่ว่าเนี่ย
อืม
ไม่ได้ลุกขึ้นมาเดือนหนึ่ง
ครับ
ผ่าตัดปุ๊บสามวันพาเดิน
โอ้สุดยอดเลยโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันคือมันมัน
ครับ
proven แล้วล่ะนะ
ครับครับครับ
มันพิสูจน์แล้วได้จริง
ทำให้หมอเราเนี่ยมีความมั่นใจขึ้นในการที่จะรักษาคนไข้ดีกว่าปล่อยให้เขานอนติดเตียงไปเรื่อยๆคราวนี้มาประกอบกับอีกเรื่องหนึ่งฮะ
ๆอืม อืม อืม
ก็มีชมรมอยู่ชมรมหนึ่งที่ต่างประเทศ International เนี่ย
ครับ
เป็นของชาวเยอรมันนะ
อืม
เขาเริ่มศึกษาว่ากระดูกหักแบบไหน
อืม
แล้วพยากรณ์เริ่มได้แล้วด้วย
อ๋อ
ว่ากระดูกพรุนหัก type เนี้ย
อืม
ถ้าคุณทิ้งไว้เนี่ยคนไข้แย่แน่เขาเริ่มพยากรณ์จาก เอ็ม อาร์ ไอ
เอ็ม อาร์ ไอ ดูอืมอืม
เอ็ม อาร์ ไอ ทาง เอ โอ Foundation ซึ่งอาจารย์สุทรนั่นเคยเป็น
ครับ
President อยู่เนี่ยนะฮะ International เอ
อืม
โอ Foundation ก็รับมาศึกษาเรื่องนี้ต่อ แล้วก็พบว่าการแบ่งประเภทแบบนี้ใช้ได้
ครับ อืม ครับอืม
คราวนี้พอเรานำมา implement ใช้ในโรงพยาบาลของเราเนี่ยเราพบว่า
อืม
เราไม่ต้องรอคนไข้กระดูกหักมา เราไม่ต้องรอจนเขามาพาดก่อนแล้วค่อยผ่า
มาฮะอืม
เราใช้เทคนิคผ่าตัดอันนี้นะฮะ MISCAP เนี่ย
ครับ MISCAP
มาช่วย
predict
predict มาช่วยในการ
อ่า
ผ่าตัดตั้งแต่ต้นเลย
อื
เพื่อไม่ให้คนไข้ไปสู่สภาวะนั้นได้ด้วย
ม ซึ่งจะง่ายกว่าที่จะรอให้มันไปถึง
ถูกต้องฮะใช่ครับ
ในจุดนั้น
คือคือสิ่งอันนี้ผมว่าสำคัญในแง่ที่ว่าเวลาคนไข้มี อุบัติการเกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วมีกระดูกสันหลังที่มันยุบแล้วเราเอ็กซเรย์เราตรวจแล้วเนี่ย
ครับ
เราเรียกว่าพยากรณ์โรคทำไม่ทำประเด็นนะฮะแต่เราสามารถบอกได้เลยว่าถ้าคุณไม่ทำไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่เป็นไรปลอดภัย
ครับ ไม่เป็นอ่าฮะ
นะคุณมา follow up ไอ้แบบนี้เกิดขึ้นแน่ๆเลยถ้าคุณไม่ทำอะไรมันจะต้องไปทนทุกข์ทรมานแล้วเกิดอะไรขึ้นมา
อืม ครับ เออ
ซึ่งอันนี้จะทำให้ญาติเขาเข้าใจจะช่วยให้ไม่งั้นจะมีคนไข้อย่างที่อาจารย์ว่าโอ้โหนอนเป็นเดือน
นานเป็นเดือน
แล้วกระดูกหักถ้าไม่เคยหักไม่รู้มันเจ็บขนาดไหนนะฮะ
เจ็บ
ผมเคยหักมาแล้วแล้วยิ่งไปอยู่แถวกระดูกสันหลังเนี่ยเอี้ยวทีนะหายใจยังเจ็บนะ
ใช่ อ๋อใช่ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าถ้ามีอะไรมาปรึกษา
อืม
คุยกับคุณหมอครับว่าเอ้ยจะไปยังไงดีอย่าไปปล่อยให้คนไข้ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนั้น
อืม ครับ
ทำได้ไม่ได้อย่างไรคุยกันได้
ใช่
อย่าไปบอกว่านอนอยู่กับบ้านเถอะ
อืมแก่แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ทำอะไรไม่ได้แก่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะแก่แล้วแก่แล้ว
มันมันทุกข์ทรมานไงมันเจ็บมันมันเจ็บ
มันโอ้โหมันความทุกข์ทรมาน
ฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือยังไงครับเราจะพัฒนาต่อเราจะให้เทคนิคแบบนี้มันแพร่หลายเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหากระดูกยังไงบ้าง